ครับสวัสดีครับผมทีมข่าวชาวบ้านรายงานสดจาก วงแหวนตะวันตกสามโคกฝั่งขาออกนะฮะถนน หมายเลข 9นะครับผมมุ่งหน้าสู่ทาง ภาคอีสานได้ครับถนนเลี่ยงทางภาคอีสานนะออกไปทางบางอินแล้วก็ทางภาคอีสานแล้วด้านซ้ายก็จะออกไปทางเลี่ยงไปทางภาคเหนือนะครับผม อันนี้อยากให้ท่านผู้ชมติดตามสภาพบรรยากาศบน รถสัญจรบนท้องถนนนะฮะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับผม ครับผม ภาพณปัจจุบันนี้ฮะถนน เริ่ม เบาบางลง และขณะนี้เราอยู่ที่จุดบริการประชาชนนะครับผม อบต.พื้นที่เขตรับผิดชอบของอบต.บางกระบือนะครับผม ก็จะมี ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครรพสต.ทาง แพทย์อาสาสมัครรพสต.อาสาสมัครนะครับผม นี้ทางนี้เราเป็นทางมุ่งหน้าขาออกนะครับ ถนนมุ่งหน้าขาออก โอเคครับกลับมา ด้านภายในจุดบริการนะครับผมก็จะมี เจ้าหน้าที่ของพรรค ร่วมพลังประชาชนนะครับมาบริจาคสิ่งของน้ำดื่มกาแฟให้กับประชาชนแล้วก็เจ้าพนักงาน เจ้าหน้าที่ที่บริการอยู่ในจุดตรวจนะครับผม เดี๋ยวเราตามไป สัมภาษณ์ ท่าน เจ้าหน้าที่ทั้งที่กล่าวมานะครับผม ครับโอเคครับนี่อยู่ในจุดบริการประชาชนนะครับผมตำบล บางกระบือนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ท่านผู้ใหญ่ท่านกำนัน
ตำบลบางพูเหนือครับ
ดูแลตรงนี้มาวันนี้เท่าไหร่แล้วครับจุดบริการ
ก็10 1 2 3อันนี้วันที่13ครับวันตรวจเวรนะปกติ วันอื่นแม่เวียนกันไปครับ
ตั้งกำหนดตั้งถึงเมื่อไหร่ครับ
ถึง17ฮะ
17 เมษายนนี้นะครับ
ครับ
นี้ท่าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ ผมผู้ใหญ่บ้านครับตำบลบางโพเหนือเหมือนกันครับ
ผู้ใหญ่บ้านได้ เป็น
เป็นจิตอาสา
ผู้ที่ รพสต
ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสามโคกค่ะ ค่ะ
พี่ตำรวจครับ
ร้อยตำรวจตรีสมโภชเกียรติพันธ์อยู่สภ.สามโคกครับ
สุดท้ายเป็นที่มา แจกน้ำ แจกกาแฟให้นะครับผม
ครับผม ดอกรักสวัสดิ์ครับเป็นรองหัวหน้าพรรครวมพลังประชาชนนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือหน่วยงานราชการนะครับในการตั้งจุดตรวจของประชาชนนะครับครับผมแล้วก็เราก็ได้มี การมอบน้ำดื่มนะครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังสำหรับประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ประจำหน่วยนะครับผม
ไปจุดไหนบ้างครับ
ตอนนี้ที่เราทำนะครับก็จังหวัดปทุมและจังหวัดอยุธยาทั้งหมดนะครับที่ทางพรรคจะร่วมกัน ไปแจกนะครับผม
ด้านหน้าจะเป็นถนน วงแหวนตะวันตกสามโคก มุ่งหน้าบางปะอินสามารถเลี่ยงขึ้นเหนือได้แล้วก็เลี่ยงออกทางอีสานได้นะครับผม